สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดียามเช้าวันนี้นะครับนะมาลุยกันต่อนะครับกับเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับเหรียญหลวงปู่บุญมานะครับโชติธรรมโมนะครับนะสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะฮะจังหวัดปราจีนบุรีครับนะฮะ วันนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับบอกเลยว่าทีเด็ดเลยนะครับนะนะฮะบอกเลยตามต้นตำรับตามตำรานะครับนะเป็นพิมพ์เดียวกับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับรายการรุ่นนี้นะครับ นะฮะบอกเลยว่านะครับนะอยากให้พี่ๆนะฮะมีเก็บคนละเหรียญสองเหรียญนะครับนะเพราะรุ่นนี้นะครับ นะฮะบอกเลยว่าสุดเลยทีเดียวครับนะและยันด้านหลังครับประมาณนี้พี่ นี่ฮะยันด้านหลังประมาณนี้พี่นะครับยันพระเจ้านะฮะสิบชาตินะฮะมีไว้สักการะบูชาป้องกันสัพภัยภัยพิบัตินะอุบัติอันตรายนะครับลาภยศเจริญแก่ผู้ประเสริฐนะฮะรู้ยิ่งดีนักแลนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับนะพี่ๆท่านใดนะครับก็นะ ชาชีวิตนะฮะล้มลุกคลุกคลานนะฮะให้บูชาเหรียญยืนนะพี่นะบอกเลยนะครับแนะนำพี่ชายแนะนำให้นะบูชาเหรียญยืนนะครับนะเดี๋ยววันนี้ครับเรามาลุยรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับพี่ๆนะเรามาลุยรายการที่หนึ่งพร้อมๆกันเลยครับนะฮะ นี่ฮะ รายการที่หนึ่งนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ รายการนี้ขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เนื้อชนวนเนื้อชนวนผิวลุ้งนะครับลงยาพื้นแดงหน้ากากเงินแท้พี่โอ้โห องค์นี้เปิดมาองค์แรกก็สวยงามเลยพี่นะครับอยากจะเปิดให้พี่ๆได้รับชมกันเลยนะครับนะเดี๋ยวน้องขออนุญาตเปิดให้พี่ๆรับชมกันแบบสวยๆกันเลยนะครับนี่องค์แรกนะครับเนื้อชนวนผิวลุ้งนี่ฮะหน้ากากเงินแท้นะพี่นะ นี่ฮะโอ้โหเลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดตัวเดียวหลักเดียวฮะ นี่ฮะเนื้อมหาชนวนนะครับ นี่ฮะ รายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สองฮะ นะ รายการที่สองนะครับเปิดออกมาครับพี่นะฮะ รายการที่สองเปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ เนื้อทองแดงเถื่อนหน้ากากนวะนะฮะลงยาจีวรนะพี่นะลืมแจ้งไปนะพี่นะอันนี้ลังใหม่นะพี่นะลังใหม่เลยพี่นะครับนี่ นี่ครับเพิ่งแกะเมื่อสักครู่นี้คือลังที่สองแล้วพี่นะ ลืมเลยพี่นะฮะลืมเลยนะครับคนโทรมาผมลืมเลย ลังที่สองนะพี่นะโทษทีลืมแจ้งนะครับ รายการนี้นะฮะเปิดออกมาเป็นเลขโค้ดอะไรเอ่ยนะฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดตัวเดียวพี่นะเนื้อทองแดงเถื่อนหน้ากากนวะนะครับนี่ฮะลงยาเขียวพี่นะรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะรายการที่สองนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สามครับ นะฮะรายการที่สามเปิดมาฮะ โอ้โห รายการนี้ครับ หน้าทองคำออกแล้วพี่นะหน้าทองคำออกแล้วพี่นะขออนุญาตตัดนะพี่นะ ขออนุญาตตัดนะพี่นะ เนี่ยฮะโอ้โห สวยจริงฮะรายการนี้สวยจริงครับพี่ ลงยาเขียวเหนียวซับฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ นะฮะต่อโค้ดเนี้ย ต่อโค้ดอุนะฮะจะจะสร้างเพียงแค่สิบเหรียญในโลกนะพี่นะองค์นี้จะสร้างสิบเหรียญในโลกนะครับไม่รวมโค้ดอื่นนะนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบเอ็ดนะครับนี่ฮะ นี่ฮะจะสร้างรวมโค้ดยี่สิบเก้านี่ฮะรายการนี้นะคะขอที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ สองพันแปดร้อย บาทพี่นะรายการที่สามพี่เดือดเดือดนะเมื่อวานผมเปิดได้เลขเก้านะครับนาลังแรกจะเลขเก้านะครับพี่ปิดไปแล้ว สามพัน นะฮะ ต่อมาฮะรายการที่สี่ฮะรายการที่สี่เปิดมาพี่เนื้อมหาชนวนต่อโค้ดเก้ารอบนะครับเนื้อมหาชนวนต่อโค้ดเก้ารอบพี่นี่ฮะ มีพี่นะฮะจองอยู่นะเนื้อเพียวๆบอกนะฮะขอจองเนื้อเพียวได้ไหมฮะเหมามันเลยนะครับ มีคนทักมาอยู่นะพี่เมื่อวานนะครับนะได้ไปประมาณห้ารายการนะรายการนี้เรียกคนเบอร์มาเลขสี่สิบหกนะนี่ฮะรายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับบางคนก็ชอบเก็บเนื้อล่างนะพี่นะเนื้อล่างแบบเพียวๆนะครับต่อโค้ดเก้ารอบนี่ผมว่าคลาสสิกเลยนะครับนะคลาสสิกเลยนะรายการที่ห้าพี่นะครับ รายการที่ห้าเปิดขึ้นมาพี่โอ้โหเนื้อสัตตะลงยาพื้นธงชาติลายนะเฉียงโอ้ยเฮ้ยหลังที่แล้วผมยังไม่ได้ หน้ากากเงินแท้ด้วยพี่นะครับหลังที่แล้วผมไม่ได้นะองค์นี้ นี่ครับหลังที่แล้วผมยังเปิดไม่ได้เลยนะ นี่ฮะรายการที่ห้าพี่ นะหลังหลังที่แล้วผมเปิดไม่ได้ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบแปดนะฮะรายการนี้ขอที่สามร้อยพี่นะรายการนี้ขอที่สามร้อยพี่หน้ากากเงินแท้นะครับรายการที่ห้านะ ต่อมาฮะรายการที่หกครับ รายการที่หกเปิดมานวะลงยาชมพูเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดโค้ดนะพี่ โอ้โห องค์นี้ผิวลุ้งๆเลยพี่นะ นี่ฮะผมส่องบอกแล้วรุ่นนี้คมมากพี่นะ รุ่นนี้คมพี่นะครับเนี่ย ถ้าดูในถ้าแกะซีนนะชัดมากกว่านี้พี่นี่ฮะคมๆนะเลขคนเบอร์หมายเลขเจ็ดตัวเดียวพี่รายการนี้เนื้อนวะลงยาชมพูโคตรนะนะรายการที่สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่หกนะครับ ต่อมาฮะรายการที่เจ็ดครับพี่ชาย รายการที่เจ็ดเปิดออกมาพี่เนื้ออัลปาก้าลงยาพื้นแดงลงยาจีวรโค้ดอีกอ่ะ นี่ฮะอัลปาก้า อัลปาก้าเลขคนเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดรายการนี้เอาไปพี่นะสามร้อยบาทพอพี่สามร้อยบาทพอพี่รายการที่เจ็ดนะครับ <coughs> รายการที่แปดนะฮะ รายการที่แปดเปิดออกมาพี่เนื้อทองแดงผิวไฟลงยาจีวรนะครับลุ้นไม่ตัดปีกนะฮะลงยาเขียวเหนียวซับ นี่ฮะ รายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบแปดนะครับใครสนใจลุ้นนะครับลุ้นละสามร้อยบาทนะครับสี่ลุ้นลดให้ครับสี่ลุ้นผมคิดแค่ หนึ่งพัน เท่านั้นนะฮะสี่ลุ้นคิดเพียงแค่ หนึ่งพัน เท่านั้นนะครับพี่ๆนะรายการต่อไปครับนะรายการที่เก้า รายการที่เก้าเปิดขึ้นมาพี่เนื้อทองแดงมันปูลงยาพื้นฟ้าเนี่ยครับนี่ฮะรายการนี้ขอสองร้อยยี่สิบบาท รายการนี้ขอสองร้อยยี่สิบบาทเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบห้านะครับเนี่ยรายการที่เก้านะครับต่อมาฮะรายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดมาพี่เนื้อทองฝาบาทหน้ากากเงินแท้ลงยาจีวรนะ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามสิบแปดครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่หน้ากากเงินแท้นะ นะฮะลุยกันต่อพี่ต่อเนื่องครับรายการถัดไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะฮะ <coughs> รายการที่สิบเอ็ดเปิดมาเป็นเนื้ออาบาก้าหน้ากากทองทิพย์ครับ เนื้ออาบาก้าหน้ากากทองทิพย์พี่นะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบสองพี่รายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่เลขโค้ดเบอร์สองสองเอาไปสองยี่นะครับโอ้โห จัดให้นะครับ มาฮะกันต่อพี่รายการที่สิบสอง เมื่อกี้สิบเอ็ดนะครับรายการที่สองเปิดมาเป็นเนื้อมหาชนวนตอกโค้ดเก้ารอบนะฮะผิวลุ่งๆเหมือนเดิมพี่รายการนี้ขอสองห้าพี่ผิวเดิมอย่างนี้นะครับนะสวยจริงพี่เลขโค้ดเบอร์ห้าสิบแปดนะครับรายการสุดท้ายพอดีนะ ต่อมาครับรายการที่สิบสามจ้านะฮะรายการที่สิบสามมาลุยกันครับ รายการที่สิบสามขออนุญาตเปิดนะครับ ปึ๊บโอ้โหนั่นเดี๋ยวก็เนื้อเงินพี่รายการนี้เนื้อทองฝาบาทนักหลักเงินฮะเลขคนเบอร์เลขสามสิบสองพี่เอาไปพี่สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่ไอ้สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะหน้ากากเงินนะครับสองร้อยห้าสิบบาทจัดให้นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะรายการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สิบสี่เปิดมาพี่นวะต่อเก้ารอบครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบเก้า นี่ฮะโอ้โหนวะ โคตรสวยเลยพี่นวะรุ่นนี้สวยจริงนะรายการนี้ขอสามร้อยพี่นวะเพียวนะครับนะผิวสวยมากนะครับนวะเพียวรายการที่สิบสี่นะครับต่อมาฮะรายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าครับเปิดมาพี่โอ้โหเนื้อสตะลงยาเขียวลงยาจีวรครับ นี่ฮะรายการนี้นะครับนะสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดนะเลขรวยด้วยพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดเลขรวยพี่เอาไปฮะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่ ยี่สิบหกฮะ รายการที่ยี่สิบหกเปิดออกมาพี่เนื้อมหาชนวนลงยาลายเสือขาวดำนะ หูยเสือขาวดำผมก็ยังไม่ได้นะพี่ลังที่แล้วผมไม่ได้นะ เนี่ยฮะเสือขาวดำพี่ เลข code number อะไรพี่นะเลข code number หมายเลขอะไรโอ้โหไม่เห็นด้วยไม่เห็นก็ต้องตัดให้พี่น้องได้รับชมกันนะฮะ มาชมกันพี่ รายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกเปิดออกมาพี่เลข code number หมายเลขยี่สิบสี่ฮะโอ้โหสวยนะรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับรายการที่สิบหกนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเปิดมาเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนต่อโค้ดเก้ารอบครับ เนื้อทองแดงเถื่อนต่อโค้ดเก้ารอบพี่ นี่ฮะ เลข code number หมายเลขสิบนะฮะ เลข code number หมายเลขสิบพี่นะสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับเอาไปสองยี่นะครับสองยี่พอนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบแปด รายการที่แปดเปิดออกมาพี่เนื้อทองฝาบาทนะครับต่อเก้ารอบลงยารุ่นไม่ตัดปีกนะครับรายการนี้เลข code number อยู่ด้านบนนะฮะรายการนี้เลข code number ด้านบนแน่นอนนะครับมองไม่เห็นนะเลข code number หมายเลขสามสิบสองพี่รายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่รายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าเปิดออกมาพี่โอ้โหเนื้อทองแดงบิไฟหน้ากากเงินลงยากาแล็กซี่โอ้โหองค์ดาราฮะ หน้ากากเงินแท้องค์ดารามาแล้วนี่นี่องค์ดารา องค์ดาราครับองค์นี้ผมขอนะฮะเลข code number หมายเลขสี่ขอที่สามร้อยห้าสิบพี่องค์ดาราขอที่สามร้อยห้าสิบนี่องค์ปกเลยพี่องค์นี้นะองค์ปกเลยนะครับต่อมาพี่รายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบนะครับรายการสุดท้ายครับขออนุญาตเปิดมาให้พี่ๆได้รับชมนะครับรายการนี้เนื้อทองแดงผีไฟหน้ากากนวะชื้นแดงครับรายการนี้ขอเหมือนเดิมพี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมพี่นะจัดไปพี่นะขอดูเลข code number หน่อยพี่เลข code number นะฮะหมายเลขยี่สิบหกพี่นะฮะรายการนี้สามร้อยนะครับนะสำหรับนี้ก็นะฝากด้วยพี่นะครับขอบคุณพี่ๆที่ท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ